ไว้บนกระถางนี่นะคะ
ค่ะเพื่อนๆคะเราก็เอาดอกไม้ขวดน้ำนะคะ
เราก็จะได้อีกหนึ่งมุมสวยๆที่น่ารักแบบนี้เลยนะคะ
มาแต่งกระถางเลยนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้เราจะใช้ประโยชน์จากกระถางเก่าๆแบบนี้นะคะ กระถางเก่าๆเราจะใช้ประโยชน์จากกระถางเก่าๆสองใบแบบนี้นะคะสองใบนี้เดี๋ยวเราจะไปทำขาตั้งนะคะ ขาตั้งกระถางเนื่องจากว่าเราจะเปลี่ยนขาตั้งย้ายมุมนะคะ ย้ายมุมกระถางของต้นสับปะรดสีนะคะ แล้วเราก็จะใช้ขาตั้งใหม่ไปวางให้เขานะคะ เพื่อที่เราจะใช้ขาตั้งอันเก่านะคะ ไปวางจุดที่สูงกว่านะคะ เราก็มาทำความสะอาดกระถางกันเล็กน้อยก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดกระถางพอกระถางอันนี้เป็นกระถางเก่านะคะ ที่เราเก็บไว้ เราจะใช้กระถางรองก้นกระถางไว้นะคะ กระถางเก่าๆเพราะเราไม่มีพื้นที่เยอะ เราก็เลยจะใช้วิธีการนี้ค่ะ ที่เก็บที่เก็บกระถางบ้านเราก็คืออยู่ใต้กระถางที่เราปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะ ที่เก็บกระถางนะคะ เราจะใช้วิธีนี้ แต่ถ้าเราต้องการให้เขามีมิติ มีมีกระถางให้มีมิติมากขึ้น เราก็มา ดี ไอ วาย กระถางเก่านี่นะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะใช้กระถางเก่านี้อย่างไรนะคะ ให้ดูสวยน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่ที่เราจะแต่งเขาได้สวยน่ารักค่ะ ความสวยให้กับกระถางนะคะ เมื่อเราเอากระถางไปตั้งนะคะ เราก็จะใช้ตาข่ายแล้วก็จานรองนี้นะคะ ตาข่ายกับจานรองเราก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อค่ะเราก็จะกะว่าเจาะประมาณนี้นะคะ เจาะเพื่อยึดกับตาข่ายนะคะ เราก็เอาคลิปล็อกรุ่นเล็กนะคะ เจาะพลาสติกจานรองนะคะ สักประมาณสามจุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็กะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ กะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ชั้นบนนะคะ ชั้นบนแล้วก็เจาะแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการความหนาแน่นเราก็เพิ่มอีกหนึ่งจุดก็ได้นะคะ เพิ่มอีกหนึ่งจุดตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เจาะแบบนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้เราก็เจาะให้เป็นแถวเดียวกันนะคะ เจาะให้เป็นแถวเดียวกัน เราก็เจาะแบบนี้นะคะ สอง สองอันเลยนะคะ เมื่อเราเจาะรูเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็เอาคลิปล็อกนะคะ คลิปล็อกยึดนะคะ เราก็เอาคลิปล็อกสอดด้านล่างนะคะ ใช้การสอดด้านล่าง สอดด้านล่างให้โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ สอดรูที่สองที่เราเจาะไว้นะคะ สอดรูที่สองแบบนี้นะคะ ที่เราเจาะไว้ แล้วเราก็เอามาปิดด้านหลังแบบนี้นะคะ ปิดด้านหลังแบบนี้นะคะ เพื่อเอาคลิปล็อกซ่อนไว้ข้างในนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโชว์ด้านหน้านี้เป็นด้านหน้านะคะ เราก็เลยเอาคลิปล็อกซ่อนไว้แบบนี้นะคะ ทำลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ค่ะเพื่อนๆคะเราจะใช้กระถางสองใบนะคะ ใบหนึ่งคว่ำหน้าลงนะคะ อีกใบหนึ่งหงายแบบนี้นะคะ กระถางมีรูอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใช้คลิปล็อกนะคะ ยึดรูของเขาเลยนะคะ ยึดที่รูก้นกระถางนะคะ วางให้ตรงรูแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาคลิปล็อกยึดกระถางเลยนะคะ สอดนะคะ เราก็ยกกระถางขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใช้มือนะคะ ดันอีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นที่อยู่ด้านล่างกระถางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาขึ้นมาตรงช่องที่ เป็นช่องระบายน้ำของกระถางนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาช่องลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เมื่อเรายึดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็แล้วเราก็ใช้กระถางนี้นะคะ เราจะมาแต่งด้วยตาข่ายกับ ที่รองจานบนโต๊ะอาหารแบบนี้นะคะ ที่เราเจาะรูไว้กับตาข่ายแบบนี้นะคะ สีขาวก็จะทำให้ขาตั้งกระถางของเราสวยแล้วก็เด่นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแต่งเขาด้วย ดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็ใช้ตะข่ายสองแผ่นนี้นะคะ มาต่อกันก่อนเลยนะคะ มาต่อกันก็จะง่ายในการที่เราจะไปยึดติดนะคะ เอามาต่อกันก่อนเลยนะคะ เราก็ใช้คลิปล็อกยึดเลยนะคะ คลิปล็อกยึด ยึดตะข่ายสองแผ่นนี้นะคะ ใช้ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อกันเป็นสองแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาตะข่ายของเรานะคะ ตะข่ายที่เป็นจานรองแบบนี้นะคะ มาวนรอบกระถางนะคะ มาวนรอบกระถางแบบนี้นะคะ มาวนรอบกระถางแบบนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อให้ชนกันลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ชนกันลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ใช้คลิปล็อก หลังจากนั้นแล้วก็ใช้คลิปล็อกยึดเป็นแนวลงมาเลยนะคะ เป็นแนวเพื่อให้ กระถางให้ตะข่ายของเรานะคะ ติดกับกระถางแบบค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็เอาดอกไม้ขวดน้ำนะคะ มาแต่งกระถางเลยนะคะ เพื่อให้กระถางของเราสวยน่ารักมากขึ้นเลยนะคะ เราก็เอาลวดนะคะ ลวดคล้องกับตะข่ายแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะ ดอกไม้ขวดน้ำก็เป็นขวดน้ำนะคะ เป็นเป็นขวดน้ำเราพ่นสีนะคะ เราพ่นสี เราก็ใช้แต่งกระถางแบบนี้ก็น่ารักนะคะ แล้วเราก็ใช้ ที่เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ที่เป็นดอกไม้แบบนี้ มาแต่งเพิ่มตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นสี่มุมนะคะ มุมเกสร มุมดอกไม้ มุมเกสรและมุมดอกไม้สลับกันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กระถางสวยๆน่ารักเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่ง เราก็เอาอีกช่อหนึ่งเลยนะคะ เอาอีกช่อหนึ่งนะคะ เอาอีกช่อมาติดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางเราก็จะติดด้วยดอกไม้ค่ะ ก็จะเป็นขาตั้งกระถาง เราก็จะได้ขาตั้งกระถางจากกระถางนะคะ จากกระถางเก่าที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็มาแต่งเป็นกระถางขาตั้งแบบนี้ก็จะได้อีกมุมที่สวยน่ารักแบบประหยัดเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาดอกไม้นะคะ เอาดอกไม้อีกอีกมุมหนึ่งค่ะ มาไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะ ด้านข้างสองข้างก็จะเป็นเกสรนะคะ แล้วตรงกลางนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะเราก็จะได้กระถางนะคะ เรากระถางเก่ามาทำเป็นขาตั้งกระถางเพื่อให้ได้มีมิตินะคะ เพื่อให้กระถางของเราอยู่ที่สูงบ้างที่เตี้ยบ้างนะคะ เราก็ใช้ของที่เหลือใช้แบบนี้นะคะ มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เราก็จะหากระถางมาใส่เลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราได้ขาตั้งกระถางเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปหากระถางนะคะ กระถางนี้ที่เรา ดี ไอ วาย ไว้นะคะ เอากิ่งไม้เก่านะคะ มาแต่งคู่กับสับปะรดสีอยู่ในกระถางแบบนี้ ถ้าเขาวางเป็นแนวราบก็จะไม่สวย แต่ถ้าเขาอยู่ในกระถางที่มีมิติ มีขาตั้งที่สูงมากขึ้น แล้วก็มีกระถางน่ารักน่ารักแบบนี้ เราก็ได้อีกหนึ่งมุมที่น่ารักและก็สวยเก๋เลยละค่ะ เพื่อนคะนี่ค่ะเราก็จะได้การใช้ของที่เหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบนี้นะคะ เราก็มาแต่งให้ดูสวยน่ารักแบบนี้ ก็จะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบนี้ได้เลยละค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ